สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุยหลังข่าวพบกับผมวุฒินันท์จันมาครับท่านผู้ชมครับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในคุยหลังข่าววันนี้นะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมชุมชนนะครับเป็นกิจกรรมประเพณีนะครับที่ทำสืบต่อกันมาในกันอย่างยาวนานนะครับในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ดำเนินกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ครับเราจะไปกันที่พื้นที่ของอำเภอขลุงนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งจะมี ชุมชนที่เขาจับมือกันจัดกิจกรรมในส่วนของวันลอยกระทงนะครับผู้ร่วมรายการที่จะมาพูดคุยในวันนี้มีสามท่านด้วยกันนะครับในช่วงแรกนะครับท่านแรกครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเกวียนหักนะครับคุณพรามมุกดาสนิทท่านที่สองครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลตะปอนครับคุณสมบัติประทุมแล้วก็ท่านที่สามครับท่านผู้ในการโรงเรียนวัดตะปอนใหญ่ครับคุณพรเพ็ญกิจพิบูลครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียนถามท่านนายกถึงกิจกรรมก่อนนะฮะว่าเอ๊ะมีสามชุมชนมาร่วมมือกันนะครับจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับถือว่าโดดเด่นแล้วแหละนะครับเป็นองค์คาพยพเลย
ครับ
เล่าที่มาที่ไปของการจัดงานให้ฟังก่อนได้ไหมฮะ
ครับคือคืออย่างนี้ครับเอ่อ ใน ตำบลเฟียนหักเนี่ย
ครับ
มันจะมีสามวัดคือหนึ่งวัดเฟียนหักสองวัดคารูดแล้วก็สาม
อืม
เอ่อวัดตะปอนใหญ่
ครับ
วัดเฟียนหักเนี่ยประเพณีเก่าแก่จุดเด่นก็คือ สร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยา สองพันสามร้อยสิบ
อื ม
เวลานี้โบสถ์เก่าแก่เนี่ย มันใช้เวลา ถึง สี่ร้อยสามสิบหก ปีนับถึงวันนี้
ครับ
นี่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ วันลอยกระทงเนี่ยเนื่องจากวัดเฟียนหักเนี่ยมันไม่มี ไม่มีแหล่งน้ำ ที่จะเอ่อ อยู่ภายในวัดก็ไปลอยลอยกระทงในสระหน้าวัด
ครับ
เมื่อปีห้าเก้าเนี่ยเอ่อท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันน่ะท่านเอ่อพระครูเอ่อโสเอ่อโสพลจันทกิจเนี่ยเป็นคนดำริว่า ร่วมกับชุมชนว่า เราจะจัดลอยกระทงรอบโบสถ์เก่าแก่ สี่ร้อยสามสิบหก ปีนะครับก็ก็เริ่มตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปีหกหนึ่งเราก็พัฒนารูปแบบการจัดงานมาตลอด เมื่อปีหกสี่ หก หกสี่ถึงหกสองถึงหกสี่ไม่ได้จัดเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดก็เริ่มจัดปีที่ปีหกห้านะครับ
ครับ โควิด
อีกอีกวัดหนึ่งคือวัดคารูดวัดคารูดเนี่ยสร้างในสมเด็จ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับท่าน เดินทัพมาก็ดำริให้สร้าง ของจุดเด่นของวัดคารูดก็คือ จะมีหอพระธรรม
ครับ
ซึ่งซึ่งอยู่ในภายในวัดแล้ววัดนี้ไม่มีเสมา เนื่องจากเป็นวัด สร้างทับของเก่าแล้วใบเสมาไปอยู่อยู่ในกำแพง
อืม ครับ
แล้วในในของชุมชนเนี่ย สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินจะมีคนจีนค่อนข้างจำนวนมากก็คนจีนที่มาเสด็จตามเสด็จท่านมาก็ไปสร้างศาลบึงเท่ากงข้างๆข้างๆข้างๆวัดนะครับในส่วนของวัดตะปอนใหญ่ วัดตะปอนใหญ่ พื้นที่จริงๆอ่ะมันอยู่ใน ในส่วนของตำบลตะปอนองค์การบริหารส่วนตำบลตะปอน
ครับ
แต่มันเป็นสายน้ำที่มาจากน้ำตกพิ้วจากสบาบมันจะลงอ่าวไทยทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย สองตำบลเนี่ยคือหมู่หนึ่งตำบลเฟียนหัก
ครับ
กับหมู่หนึ่งหมู่สองตำบลตะปอนชุมชนนั้นเนี่ยประมาณ สองสองสามพันคนครับที่อยู่ชุมชนนี้
ครับ
วัดอยู่ในตำบลตะปอนแต่คนที่ อยู่ใน ในพื้นที่ผมอ่ะจะไปวัดตะปอนใหญ่เป็นส่วนใหญ่
อืม
ถึงถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้ในการจัดงานสามวัดครั้งนี้ผมค่อนข้างโชคดีว่าผู้นำท้องถิ่น ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสมาชิกสภาเทศบาลผมแล้วก็ น้องๆที่ที่เห็นความสำคัญของของการจัดงานเนี่ยก็จะแบ่งรูปแบบการจัดงานเช่นรูปแบบแสงสีไฟเนี่ย ตะปอนใหญ่แบบหนึ่งคารูดแบบหนึ่งเฟียนหักแบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่ผมเน้นกับทางทางคนจัดว่าถ้าคุณมา ในพื้นที่เรา ตำบลเฟียนหักกับตำบลตะปอนคุณสามารถใช้เวลา เดินทางสามวัดเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนื่องจากว่า มันห่างกันประมาณหนึ่งกิโลต่อหนึ่งวัด
อืม
เราก็จะจัดสนามเอ่อสถานที่ที่จอดรถ ในแต่ละปีคนจะเต็มมากเราก็แก้ปัญหาเรื่องจอดรถกับการจราจรเพราะว่าเราเราคิดว่าอยากให้คนที่มาท่องเที่ยวในในวัดเราแสดงหงุดหงิดเราก็ต้องจัด ทุกอย่างเรื่องจอดรถนี่ผมเน้นมากแล้วก็เรื่องเรื่องเอ่อความเป็นประเพณีของวัฒนธรรมอย่างปีนี้ผม ผมจัดงานปูแป้นที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อบังเอิญวัดตะปอนใหญ่ เขาเขาอยากจัดไอ้นี่ครับไอ้ลานเบียร์เพราะมัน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 ลานเบียร์ก็มีดนตรี
อืม
ตอนที่คนที่ไปดูปูแป้นเนี่ยผมจัดลานเบียร์มาเนี่ยเต็มทั้งทุกวัน ปีนี้ก็มีกิจกรรมเพิ่มของของวัดตะปอนใหญ่คือมีลานเบียร์มีดนตรีโฟกซองเปิดหมวกอะไรเขาซึ่งซึ่งในอันดับต่อไปก็
<chuckles>
ในรายละเอียดในส่วนเลือกเดี๋ยวจะให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านกับผอ.เป็นคนดำเนินการในในในเรื่องรายละเอียดในในส่วนเรื่องของวัดตะปอนใหญ่ครับ
ครับ อืม อ่า เดี๋ยวต้องถามท่านผู้ใหญ่ต่อเลยแล้วกันนะครับผม ในส่วนของทางหมู่สองเรานะฮะ ได้มีการเตรียมการกิจกรรมเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ของทางวัดเรานะคะ ก็มีหลายกิจกรรมเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือทางวัดของเรามีการประกวด อ่า เอ่อทิฟฟานี่คืนวันที่ยี่สิบหกนะคะ
อืมถือเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ
เอ่อนพมานทิฟฟานี่อ่าแล้วก็คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเราก็จะมีประกวดนางนพมาศค่ะ ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ เอ่อ งานบุญนะคะเราก็จะมีหลายๆที่นะคะหลายๆอย่างนะคะเช่นมีเรื่องของการ ถวายไตรแล้วก็
อืม
เหมือนถวายสังฆทานนะคะขอโทษค่ะ
ครับ
แล้วก็มีผ้าป่าผ้าป่าวันเพ็ญนะคะซึ่งเราจะมีลานบุญของเราที่ว่าสามารถร่วมทำบุญได้มีปล่อยปลาแล้วก็มี เกี่ยวกับเรื่องของเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ซึ่งในโบสถ์ของเราเนี่ยมีความเก่าแก่คือมีท่านพ่อสำริดผลซึ่ง ซึ่งประดิษฐานอยู่ใน วิหารของเรานะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปร่วม ทำกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ บริเวณท่าน้ำของเราอ่ะจะจัดไฟแสงสีที่สวยงามก็อยากจะให้ไปดูกันนะคะมีทั้งราวสะพานมีทั้ง
ครับ
ไฟ ลอดอุโมงค์นะคะที่คิดว่าที่มองเห็นนะคะก็คิดว่ายังเห็นครั้งแรกที่บ้านตะปอนใหญ่เนี่ยค่ะไปดูได้ค่ะเป็นเป็นทางที่เชื่อมต่อระหว่างของตะปอนกับเฟียนหักค่ะตรงนี้คือเป็นไฮไลท์อยากให้ทุกคนไปร่วมถ่ายรูปกันในตรงนี้นะคะเพราะว่างานของเราเนี่ย
อืม
ถ้ามีลานเบียร์ก็จะไปได้ประมาณบ่ายๆก็ไปได้แล้วนะคะสักห้าหกโมงนึงก็ไปได้แล้วแล้วก็อยู่ได้ถึงช่วงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
อืม <chuckles>
เอ่อขออยากให้ให้ทุกคนไปร่วมกันตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผอครับในส่วนของทางโรงเรียนเองครับได้ได้เราเข้าไปเสริมหนุนตรงนี้กิจกรรมยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็คือเท้าความนิดนึงนะคะสำหรับวัดตะปอนใหญ่หรือชุมชนวัดตะปอนใหญ่เนี่ยเราก็ได้รับการคัดเลือกเป็นชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะคะ
ฮะ อืม ฮะ
แล้วก็ในสาม สามห่วงนี้มีความเข้มแข็งค่ะก็ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยในกิจกรรมประเพณีต่างๆของวัดโดยเฉพาะเรื่องของประเพณีลอยกระทงเนี่ยเราก็ให้ความรู้แก่นักเรียนให้เห็นความสำคัญแล้วก็มีส่วนร่วมเช่นเรื่องของการทำกระทงนะคะแล้วก็อาจจะใน
อืม
ปีนี้เราก็จะมีการแสดงของนักเรียนนะคะในคืนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเราจะมีการนำวงสล้อซอซึงซึ่งเป็น
อืม
เครื่องดนตรีที่เราคิดว่าหาดูได้ยากนะคะแต่ว่านักเรียนที่โรงเรียนสามารถเล่นได้เราจะนำไปให้ท่านได้ชมกันนะคะสล้อซอซึงแล้วก็สำหรับ
ครับ อืม
คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับประเพณีตำนานลอยกระทงค่ะ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็อยากจะเล่าถึงวัดตะปอนใหญ่อีกสักนิดนึงว่าถ้าท่านไปแล้วเนี่ยอยากจะให้ท่านได้ชมนะคะก็คือเอ่อที่บริเวณด้านข้างของลำคลองนะคะเราจะมีต้นโพใหญ่นะคะซึ่งซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยได้เล่ากันมาว่าต้นโพตรงนี้แต่เดิมมีเจดีย์อยู่ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้นโพเขาก็มาหุ้มเจดีย์อยู่ค่ะ และซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เป็นที่มาของชื่อวัดเราแต่อดีตนะคะ
อืม
เพราะว่าวัดตะปอนใหญ่ชื่อเดิมคือวัดโพธาราม
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าสองพื้นที่อันอันนี้แค่สองพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมนะครับในส่วนของทางกิจกรรมก็จะมีทั้งในเรื่องของประกวดทิฟฟานี่นะประกวดนางนพมาศนะครับมาถัดมาอีกที่นึงก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมตำนานอ่าตำนานก็ต้องมีการเล่าเรื่องคือมาจากงาน สร้างสรรค์จากเด็กๆ
เด็กๆค่ะ
ที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามาตัวเปล่าก็ได้นะนายกนะ
ครับ
มาตัวเปล่าแล้วมาอุดหนุนกระทงน้องๆ
<laughs> ใช่
ได้ค่ะ
กระทงชุมชนก็ได้
ได้บุญเลยครับ
ได้
นะได้
ครับ
บุญค่ะ
บุญด้วยนะครับอ่า
มาตัวเปล่าเลยครับ
ครับงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์นะครับกับท่านผู้ใหญ่เชิญชวนคนละคนละครั้งแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีทางเกวียนหักนะครับที่ที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับอาจารย์เชิญชวนมาเที่ยวงานลอยกระทงในพื้นที่หน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญให้มาร่วม ทั้งร่วมบุญทั้งร่วมสนุกแล้วก็ร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะของชุมชนอยากให้มากันมากๆค่ะมาชมแสงสีเสียงของชุมชนเราค่ะ
ครับผู้ใหญ่บอกเต็มที่
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
นะจัดเต็มที่เอาครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมีถนนผ่านทุกวัดนะคะ ซึ่งทุกคนจะทราบกันดีว่าถนนนี้เรียกว่าถนนสายวัฒนธรรมค่ะ เพราะฉะนั้นมาแล้วต้องไม่พลาดนะคะ
อืม
ในทุกวัดที่อยู่รายรอบนะคะ ตรงนี้เชิญชวนทุกท่านนะคะ
จริงๆนี่ เดินได้ไหมฮะ สามวัดเนี่ย
ไกลค่ะ
ระยะมันจะไกลกันไป
มองจะใคร
แต่เราเราเราเตรียมที่จอดรถไว้แต่ละจุด
มองมา
เราเตรียมที่จอดรถค่อนค่อนข้างค่อนข้าง
อืม แต่แต่ก็ถือว่าสะดวกเพราะว่าอย่างที่นายกบอกก็คือมันประมาณกิโลเศษๆ
สะดวกครับ ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขอบคุณทั้งทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ท่านผอ.นะครับเดี๋ยวท่านนายกยังอยู่นะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาพูดคุยสำหรับกิจกรรมกันต่อนะครับว่าจะมีกิจกรรมในพื้นที่อีกหนึ่งจุดนะฮะนั้นมีอะไรบ้างในในเบรกแรกนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับกับท่านผอ.มากนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าครับมาติดตามกิจกรรมในเรื่องของลอยกระทงครับสามพื้นที่สามวัดกันต่อครับ
เออเวลาอาบน้ำนี่ฝุ่นติดหัวเลย
ก็รู้สึกกังวลนะครับ กลัวบ้านตัวเองจะไปด้วยหลังถัดไปนู่น เพราะว่ามันเป็นรอยแตกไปเรื่อยไง
ทุกใจ ทุกกายหาทางไม่ได้เราพร้อมช่วยเคลียร์กับทุกทางออกตีแผ่ทุกปัญหาผ่าทุกความเดือดร้อน ช่วยหาทางออกอย่างตรงไปตรงมา มีปัญหาที่ไหน ทุกอย่างไรขอให้บอกเรา
พอเวลาทำแล้วอ่ะก็คือปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็สร้างความเดือดร้อนนะคะ
แจ้งความเดือดร้อนได้ที่ Facebook Fanpage NBT จันทบุรี หรือโทร ศูนย์ สาม เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ทุกปัญหามีทางออกทุกความเดือดร้อนได้รับการแก้ไขกับทุกทางออก NBT ภาคกลาง
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็ว ง่าย ครบ จบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
ครับผมท่านผู้ชมกำลังติดตามชมรายการคุยหลังข่าวกันอยู่นะครับ ประเด็นที่เราพูดคุยเป็นเรื่องของกิจกรรมลอยกระทงครับ ซึ่งมีความพิเศษคือมีการเชื่อมโยงวัดสามวัดในชุมชนนะครับ เข้าด้วยกันเป็นการกิจกรรมการท่องเที่ยวลอยกระทงก็คือมาเที่ยวได้บุญนะครับมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านครับ อีกหนึ่งจุดเมื่อสักครู่ในเบรกแรกครับ คุยกันไปแล้วสอง สองที่นะครับ ก็คือวัดตะปอนกับวัดตะปอนใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาถึงคิวนะครับที่วัดเกวียนหักนะครับ มีคุณสมเกียรติสุพางรัตน์ครับกรรมการวัดนะครับ มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ และท่านนายกก็ยังอยู่นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกวียนหักยังอยู่กับเรานะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมต้องถามพี่สมเกียรติก่อนนะฮะเมื่อกี้ท่านนายกเล่าคร่าวๆในในภาพกว้างให้ฟังแล้ว
ครับ
เกวียนหักเองเนี่ยมีทีเด็ดอะไรครับ
อ่าก็เรา มีทีเด็ดจะโชว์อุโบสถหลังเก่าครับ
อื
<laughs> ซึ่งเป็นอุโบสถเก่าแก่มากสมัยอยุธยา
ม ฮะ
อายุก็สี่ร้อยกว่าปี เท่าที่เขารวบรวมไว้ก็คือ สี่ร้อยสามสิบหก ปี นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจัด ลอยกระทงรอบอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์
ครับ
อุโบสถหลังเก่าของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วกันนะครับเชิญชวนให้เข้ามา สักการะพระประธานในโบสถ์อะไรเงี้ยนะฮะอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่า
อืม
เป็นเป็นโบสถ์เก่าแก่จริงๆนะฮะที่หลายๆคนยังไม่
ครับ
รู้จักนะเราก็อาศัยงานประเพณีลอยกระทงเนี่ย เป็นการสืบ เรื่องราวของอุโบสถหลังเก่าให้ได้ประชาชนได้รับรู้ทุกจังหวัดทุกภาคได้เห็น รูปแบบของอุโบสถหลังเก่าของเรานะครับ
อืม แล้วกิจกรรมอื่นๆนะที่ที่เกิดขึ้นภายในวันวันงานวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ลอยกระทงเนี่ยไฮไลท์ก็คือการประดับตกแต่ง นะครับ รูปแบบของ
ครับ
ในงานเนี่ยก็ประดับไปด้วยไฟแสงสีต่างๆ นะครับมีการจำลองน้ำตกไหล จากภูเขา ลงมาในสระที่อุโบสถหลังเก่านะครับจริงๆแล้ว วัดเกวียนหักเนี่ยไม่มี ลำคลองที่จะไหลผ่านวัดที่จะลอยกระทงได้
ครับ
ทางวัดก็เลยดำริ อยากจะ ให้ประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยมีที่ลอยกระทง จากเดิมที่ลอยในสระสาธารณะหน้าวัด ท่านพระครูจันทกิจโสพลก็มีดำริว่า เรามาจัด รอบพระอุโบสถรอบอุโบสถหลังเก่ากันดีกว่านะครับเพื่อหนึ่งก็คือประชาสัมพันธ์สองเพื่อ สร้างความสามัคคีให้กับ ประชาชนในในวัด เพราะการที่เราจะ เตรียมงานเนี่ย นะครับประชาชนในรอบวัดเนี่ย ก็มาช่วยกัน โดยไม่ได้คิดค่าแรงหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกันทำนะฮะ เป็นการสร้างความสามัคคีเป็นการ ผูก จิตของคนในชุมชนเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของทางเจ้าอาวาสนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ ประดับตกแต่งไฟมีการกุศลก็ ตักบาตรพระถวายไตรถวายสังฆทานปิดทององค์จำลองพระองค์จำลองของท่านของพระประธานในอุโบสถหลังเก่านะครับให้มาปิดทองกันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ
อืม
คือไฮไลท์จริงๆก็คือรอบอุโบสถกับไฟเราที่ประดับตกแต่งจะไม่ซ้ำแบบกันแต่ละปี
อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นะฮะ
<laughs> อ่าใช่ครับ
นะครับก็จะมีแบบความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในภายในชุมชนนี่แหละมาช่วยกัน
อ่า อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็เห็นความ สวยจริงนะว่าตอนคืน <laughs> ตอนคืนนี่สวยจริงเลย แล้วกิจกรรมที่อยากจะเสริมหนุนเนี่ยครับท่านนายกมีอะไรที่ที่ที่อยากจะฝากถึงท่านพี่น้องประชาชนบ้างครับ ที่จะเชิญชวนมาร่วมงาน
คืออย่างนี้ฮะเออ เราเราคิดว่า ระยะการเตรียมงานของของแต่ละวัดเนี่ยขั้นต่ำก็ประมาณ ยี่สิบ วัน นะครับแล้วก็ เราพยายามเอ่อเก็บข้อผิดพลาด
ครับ
ในแต่ละปี แล้วก็ดูว่าตรงไหนที่จะทำให้เอ่อเป็นจุดขายของเราได้ นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือความร่วมมือของพี่น้อง
ฮะ
แต่ละวันนี่จะมี พูดง่ายๆชุมชนค่อนข้างที่จะเอ่อร่วมมือร่วมใจกัน ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสมาชิกสภาเทศบาล
อืม
ทั้งอสมทั้งกรรมการวัดเนี่ย แต่แต่ละคืนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยก็จะมาดูว่าตรงไหนจะปรับปรุงอย่างไร
อืม
เราคิดว่าเรา เราจะทำให้ให้เป็นจุดขายของตำบลนะครับ เพราะว่าเราสามารถ เอ่อ เที่ยวได้สามวัด
ครับ
ในระยะประมาณเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง สิ่งสิ่งที่ผมเน้นตลอดก็คืออย่างเวียนหักเนี่ยผมเตรียมสนามบอลไว้สองสนาม เพื่อรองรับ เอ่อนักท่องเที่ยว ที่
อืม
ที่จอดรถแล้วก็อพปรผมเข้มแข็ง
ครับ
มีการโบกรถมีอะไร เพราะผมคิดว่าถ้าไปรถรถมันติดเนี่ย ผมคิดว่าเอ่อนักท่องเที่ยวจะค่อนข้างหงุดหงิดนะครับเราเราจะเตรียมตรงนี้ให้
อืม
เพราะว่าอย่างเฟียนหักเนี่ยคุณจะเริ่มจากตะปอนใหญ่ไปเฟียนหัก หรือคุณจะเริ่มจากเฟียนหัก เออแล้วมาตะปอนได้ เพราะมันติดสุขุมวิทนะครับคุณเข้าทางวัดเฟียนหักปุ๊บคุณก็ไปดูแสงสีเราเราคิดว่านักท่องเที่ยวใช้เวลาชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
อืม
แต่สิ่งที่เราอำนวยความสะดวกเขาก็คือเรื่องเรื่องเรื่องของ เอ่อการจราจร ผมจะเน้นเรื่องนี้มากว่าว่านักท่องเที่ยวมาแล้วมีความสะดวกนะครับ
ครับ
แล้วก็มาก็มาตัวเปล่าเลย แล้วก็มาซื้อกระทง แล้วก็หมายถึงว่าช่วยวัดกับโรงเรียน
ครับ
นะครับ
อืม อ่า เดี๋ยวให้พี่สมเกียรตินะฮะ ช่วยเชิญชวนนะครับ ย้ำเตือนท่านผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวที่วัดหน่อยครับผม เชิญครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับที่ได้ชมรายการนะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีนี้นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ไปท่องเที่ยวกันนะครับที่วัดเฝนหักตำบลเฝนหักอำเภอขลุงจันทบุรีนะครับไปทำบุญทำกุศลนะครับสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการ ปิดทองพระ ถวายไตรถวายสังฆทานนะครับการกุศลมีมากมายนะฮะ ก็เชิญชวนนะครับมาดูความอลังการ ของการประดับตกแต่ง อุโบสถหลังเก่านะครับบริเวณทั่วทั่ววัดนะครับท่านจะตรึงตราตรึงใจตลอดไปนะครับ
ครับ อ่า ท่านนายกครับ สามที่เลย อ่า ทิ้งท้ายอีกทีนึงครับผม เชิญชวนท่านผู้ชมหน่อยครับ
เขาก็เรียนเชิญพี่น้องเอ่อจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ขอเอ่อ มาชมครับของเราสายวัฒนธรรมจริงๆครับสายวัฒนธรรมซึ่ง ท่านไปเที่ยวสามวันแล้วท่านจะคุ้มมากใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
นะครับท่านผู้ชมมีทั้งประกวดทิฟฟานี่ประกวดนพมาศนะครับมีการแสดงจากโรงเรียนอีก
ครับ ครับ
โอ้โหหลากหลายแล้วก็มีเขาเรียกการลอยกระทงที่ผมว่าเป็น signature นะนะครับที่ที่เกวียนหักเนี่ยเพราะว่ารอบโบสถ์
ครับ
เก่าไม่มีที่ไหนทำ
ครับ
นะฮะมีที่เนี่ยที่เดียวนะฮะตอนนี้นะครับครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงไปเจอทั้งสองท่านกับอีกสองท่านแรกเนี่ยเจอกันที่งานแน่นอนเนาะ
ครับ
แล้วรอเดี๋ยวรอต้อนรับนักท่องเที่ยวและท่านผู้ชม
ครับ
นะครับผมวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ครับหมดเวลาครับของรายการคุยหลังข่าวครับผมกับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ